พี่น้องครับ ผมสิให้พี่น้องฟังบางส่วนบางตอนนะครับ จบที่เราเบาที่สุดนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่มีการพูดถึงการถ่ายคลิปนะครับ น้องนาริตะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าช่วงที่ขึ้นศาลน่ะ ก็คือให้แม่กับป้า แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ถ่ายคลิปลงนะครับ เพราะว่ามันก็มีประเด็นเกิดขึ้น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เว้าได้ดี บ่อยากยุ่งเกี่ยวอิหยังกับไผอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ถือว่าเกิดไปให้มันแล้วแล้วไป พี่น้องมาฟังบางช่วงบางตอนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวเว้าไว้เนาะครับเนาะพี่น้องครับ
จบที่เราเบาที่สุดถูก คือผมไม่อยากไปกระทบกระทั่งใครแล้ว คือผมอยู่ในจุดที่ว่า ไม่อยากดราม่ากับใครแล้ว ให้ใครอยากดราม่าอะไรก็ดราม่าไป คือผมไม่ได้ปัญหาใครแล้ว ทุกวันนี้รับงานเจ้าภาพออกงานก็เหนื่อยพอแฮงแล้ว เสียงก็บ่มี เสียงที่จะร้องเพลง วันนี้เพิ่งกลับมา ขอกราบ เพิ่งกลับมาเลยพี่น้อง สิเก็บเสียงไว้ร้อง จะเก็บเสียงไว้ร้องวันที่ 27 เพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยผมออกทุกฉาก หนังเรื่องเนี้ย ละครฉลอง 1 ปีนี่ออกทุกฉาก คือใครจะเป็นอะไรก็เอาเป็นอยู่ที่บุญทำกรรมแต่งดีกว่าเนาะ เอาบุญทำกรรมแต่ง ต่อไปนี้จะไม่ฝืนบุญทำกรรมแต่งแล้ว ถ้าฝืนมากมันเหนื่อยตัวเอง
นี่แหละพี่น้อง เอาง่ายๆ ซะ ลาวปล่อยให้ไปตามเวรตามกรรมของผู้ใดที่เฮ็ดไว้ จั่งซั้นมันสิดีกว่าเนาะครับเนาะ บ่ซั้นมันก็สิบ่จบบ่สิ้นนะครับ ไผเฮ็ดอิหยังไว้ก็รับนะครับ เคยเว้าอิหยังไว้ มันก็ย่อมเป็นไปอยู่แล้วพี่น้อง ถ้าสิเก็บมาสู่อย่างสู่แนว อย่างที่ลาวบอกแล้ว เอามาปวดหัวซื่อๆ ธุรกิจลาวหลายอย่างหลายแนวครับ ซึ่งมันแตกต่างกันพี่น้อง งานก็บ่ได้แล่นอิหยัง มีแต่งานแล่นมาหา บ่ได้แล่นไปหางานยากครับ ความแตกต่างนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเห็นอยู่นี่ บ่ต้องไปเว้าบรรยายสาธยายอิหยังให้มันหลายมากมายครับ มันเห็นอยู่แล้วครับว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ บ่ต้องไปให้คนยกย่องหรือว่าหยังดอกครับ มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มันเห็นเองครับ ซุอย่างบุญมันสิซอยยู้ แล้วก็มันสิให้เฮาเจริญรุ่งเรืองเองครับ เพราะหยัง เฮาเฮ็ดมันดีแล้วนะครับ บ่ต้องไปคิดหรือว่ากลับไปแก้ไขใดๆ ทั้งสิ้นครับ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ตอนนี้ลาวเฮ็ดให้มันใจกว้างครับ นั่นล่ะ บ่ต้องไปคิดหยัง มีแต่สิเฮ็ดให้ตัวเจ้าของใจเจริญ เกิดความสำบายใจขึ้นครับ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันเฮ็ดอีหยังมันก็เป็นดราม่าพี่น้อง อันนี้บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อครับ เพราะว่าหยัง เพราะเฮ็ดอีหยัง ถ้ามันบ่ตรงตามที่เฮาเว้าทีแรกไว้บ่ครับพี่น้อง มันก็ไปเรื่อยล่ะครับ คนน่ะก็พยายามเบิ่งอยู่แล้วว่า สิ่งที่เฮาเว้าอีหยัง มันต้องมีความสัตย์จริงครับ ถ้าบ่สัตย์จริง ถ้าเว้าแล้วบ่ตามสัจจะตัวเจ้าของ คนก็ว่าได้ ยิ่งตอนนี้นะครับ มันเป็นสื่อสาธารณะที่หลายๆ คนก็จับตาจ้องมองอยู่ตลอดล่ะครับว่า สิ่งที่เฮาเฮ็ดมันสวนทางกับคำเว้าเฮาบ่ ผลของการที่เฮาเว้ามันสะท้อนกลับไปครับ บ่ต้องไปรอชาติหน้าชาติใดๆ ทั้งสิ้นครับ ชาตินี้แหละครับ มันเห็นเอง บางคนว่า โอ้ย พุ้นละ ชาติหน้ารับเวรรับกรรม มันบ่ต้องหรอกครับ มันคราวเดียวครับพี่น้อง มันฮู้เลยเด้ มันเห็นเลยล่ะ รับเองแล้วก็ไวพร้อม แล้วมันทุกข์ทรมานบ่ครับ กายบ่เท่าใดนะครับพี่น้อง จิตใจนี่ติ มันแฮ่งเฮ็ดให้ตัวเจ้าของ โอ้โห มันบั่นทอนจิตใจตัวเจ้าของเด้พี่น้อง อมทุกข์ที่บาดนี้ สิหาแนวแก้แบบใดล่ะครับ ขนาดเข้าวัดยังไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง เข้าใจว่าต้องเฮ็ดนะครับ แต่ว่าการไปวัดก็ต้องปฏิบัติธรรมเนาะ จนครูบาอาจารย์เพิ่นเตือนนั่นล่ะ ถ้าเตือนแล้วเฮาก็ต้องหยุดล่ะครับ ก็ฟังเพิ่น อันนี้ก็บ่ว่ากันครับ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่เฮ็ดหยังก็ตามนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้เคียงกัน เฮาก็ต้องแนะนำกันตั๊ว ต้องซอยกัน แล้วก็ปรึกษากันตั๊ว เฮ็ดหยัง ถ้ามันถืกนะ มันก็ส่วนมากสิถืกนำกันนะครับ มันเกี่ยวโยงกันเลยเด้ มันพ่วงตั๊วครับพี่น้อง บ่ซั้นเพิ่นสิว่าบ่ครับ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เฮาก็ต้องระมัดระวังครับในสิ่งนี้นะครับเนาะ อย่าซะให้มันกระทบลูกหลานหรือว่าบริวารเฮานั่นล่ะครับ ส่วนมากนี่มันมักสิกระทบเบิดล่ะครับ เฮ็ดอีหยังแน่เด้อ สื่อโซเชียลมันเร็วครับ ประเด็นหยังนิดๆหน่อยๆ มันก็เป็นประเด็นได้ครับ กับเตือนเพิ่นนะครับ ด้วยความหวังดีเนาะครับเนาะ เฮ็ดอีหยังมันก็ต้องเฮ็ดด้วยความรอบคอบนะครับ ก็เบิ่งติล่ะครับ แม้แต่สิไปรีวิว หรือว่ารีแพร์อีหยัง มันก็เป็นประเด็นได้ครับ เพราะเฮ็ดหยัง มันคนจับตาเบิ่งเด้ครับ แฮ่งอีหยังที่ถ้าเฮามาตอบโต้บ่ แฮ่งคักเลยล่ะครับ ไปใหญ่เลยล่ะ บางครั้งนิ่งไว้ก็ได้ หรือว่าที่บ่นิ่ง บัดยามมันเถอะว่าสิบ่ทนแล้วนะครับ แล้วก็ได้โพสต์ข้อความออกมานะครับ ก็รอเบิ่งนะครับว่าความชัดเจนการที่บ่ทนนี่สิเฮ็ดอีหยังเนาะครับ สิได้เว้าอีหยัง หลายๆ คนก็รอฟังอยู่ สงสัยสิรอฟังต่อไปล่ะครับ ร้อยวันพันปีครับ บ่ฮู้มื้อใดเด้อครับพี่น้อง ก็อดทนเบิ่งครับ รอ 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 ก็อยากฮู้คือกันนะครับว่าลาวสิเว้าหยัง สิชัดเจนอิหยังออกมาเนาะครับ เว้าแล้วนะครับ มันก็ต้องมีหลักฐานเด้ มันจั่งสิเชื่อได้นะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเอฟซีฝั่งใดนะครับ ก็คงสิรอคือกัน ขนาดเอฟซีมันก็ยังว่าเว้าออกมาแหน่ คือบ่เว้าจักเทื่อแหน่ มันสิได้แย้งเขาบ้างจั่งซี้นะ เอ้า มันก็ดีคือกันล่ะครับ ถ้าผู้ใดผิดหยังหรือบ่ผิดหยัง มันก็สิได้ฮู้เด้ ถ้าว่าแต่อีกฝ่ายถล่มอยู่ฝ่ายเดียว ก็ต้องเอาออกมาครับ ชี้แจงออกมาเลย ชัดเจนเลยล่ะครับ ก็สิได้ฮู้คือกันล่ะครับ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นอันใดแท้หรือบ่แท้ ปานสิว่าผมเว้าแต่ดีฝ่ายเดียว ผมก็เว้าให้เลยเด้ครับ ดีคือกันเด้นี่ แสดงความชัดเจนออกมานะครับ มันจั่งสิบ่ได้ครหาตั๊วครับ ถ้าบ่ซั้นมันก็เป็นสิ่งที่เคลือบแคลงสงสัยมาโดยตลอดนั่นล่ะครับ ไผล่ะครับ สิบ่เชื่อในสิ่งที่เพิ่นเอาออกมาเว้า ส่วนมากเพิ่นก็เอาออกมา เห็นบ่คั่น ถ้าเอาคลิปออกมาสิจั่งใดครับ ไฟล์เสียงอิหยังที่อัดไว้นี่จั่งใดครับ ก็ต้องนี่แหละครับ รอเบิ่งความชัดเจนต่อไปครับว่าสิดีแต่ปากบ่เนาะครับ